กราบสวัสดีสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับแมป Animal Rancher ก็เป็นแมปฝีมือคนไทยอีกแมปหนึ่งเนาะที่เป็นแมปแนวสายชิลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ปลูกผักพืชผลทำการแต่งสวนทำได้ทุกอย่างเลย เอาจริงแบบนี้พี่เองก็เคยทำคลิปมาประมาณ สองสาม คลิปแล้ว แล้วทีนี้มันมีอัปเดตใหม่ล่าสุดเป็นเกี่ยวกับ Brainrot นั่นแหละ แต่ว่าในวันนี้นะครับก็จะมาสอนละกันเนาะว่าวิธีเล่นแบบนี้ต้องทำอะไรบ้าง แต่ก่อนไปเริ่มขอกรอกโค้ดก่อนละกันเนาะ โค้ดแรกจะเป็นอัปเดตสองนะครับ นี่กรอกตามนี้เลย จะได้ shovel กับ seed pack ไว้ทำพืชผล แล้วก็อีกโค้ดหนึ่งจะเป็น Comeback Update นะครับ พิมพ์ตามนี้เลย ใครดูไม่ทันก็กดหยุดดูได้นะ จะได้ไข่ไก่ ห้า ฟองรวมไม้ ห้า อันนะครับ ก็ไว้สำหรับในการแต่งสวน ซึ่งหลายคนอาจจะแบบ เอ้ย แบบนี้มันคล้ายๆ Grow a Garden หรือเปล่านะ ตอนนี้มีระบบปลูกผัก ต้องบอกก่อนว่าแบบนี้มันไม่ใช่ปลูกผักเพื่อขายเว้ย แต่มันจะเป็นการปลูกพืชผักเพื่อให้สัตว์เลี้ยงกินซะมากกว่า โอ้กิจกรรมกิฟฟินยังไม่ออกเหรอเนี่ยหรือว่าเอาออกไปแล้ว แต่กิจกรรมที่เพิ่งมาใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเลยเนาะจะเป็น Italian Brainrot นะครับ แต่ว่าอันนั้นค่อยสอนละกันเนาะเรามาพูดถึงพื้นฐานในการเล่นแบบนี้ก่อน บางคนอาจจะเข้ามาแล้วแบบ เอ้ย มันเล่นยังไงวะพี่ไม่เข้าใจเลย ผมต้องปลูกผัก หรือว่าเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะสอนตั้งแต่พื้นฐานเริ่มจากศูนย์ไปเลยพร้อมกันเนาะ อย่างแรกนะครับก็ต้องพูดถึงการเลี้ยงสัตว์ก่อน เลี้ยงสัตว์เนี่ยมันจะมี เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งที่เขาไว้ขายไข่สัตว์นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยรู้สึกจะมีการปรับให้ฟักเร็วขึ้นด้วย นี่ หน้าตาไข่สัตว์ก็จะมีประมาณนี้เลย แล้วไข่แต่ละฟองเนี่ยก็จะมี breed ของมันด้วยแบบระดับ common uncommon rare legend อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็มันมีความหลากหลายมากเลย อ่ะเดี๋ยวทำการซื้อก่อนแล้วเดี๋ยวไปฟักให้ดูเนาะ สมัยช่วงแรกที่พี่เล่นเนี่ยจำได้เลยว่า เออกว่าจะฟักได้ทั้งทีโคตรใช้เวลานาน โอ้เดี๋ยวนะ เกิดสภาพอากาศอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย <laughs> แทบจะมองไม่เห็นเลยสำหรับระบบหลักของเกมนี้เนี่ยจะเป็นการที่เราเอาไข่มาวางแล้วก็ให้น้องฟักออกมานะครับ นี่วางไป วางไปเรียบร้อยไข่ไก่ห้าฟอง chicken ป๊อกป๊อกอ่ะตอนนี้ห้าฟองแล้ว แล้วก็ไข่หมูไปอีกหนึ่งฟอง อันนี้น่าจะปรับเร็วขึ้นเยอะนะจำได้ว่าสมัยก่อนมันฟักช้าเนี่ย ไข่กวางยัง สามสิบวินะหมูก็สามสิบจำได้ว่าสมัยก่อนมันมันนานกว่านี้มากเลย แล้วก็ฟักออกมานะครับ ซึ่งเวลาเราฟักออกมาเนี่ย มันจะมีวิธีเลี้ยงแบบหลายแบบ อุ๊ย ไก่ซอมบี้ เอาว่ะ คิดถึง Minecraft เลย ทีนี้เนี่ยตัวสัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยมันก็จะมีระดับของมันเองด้วยครับ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยจะเป็นระดับ common ก็จะเป็นทั่วไปเลย ความสามารถก็จะเป็นแบบอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบวิถึงสามร้อยวินาทีเนี่ยมีโอกาสที่จะฟักไข่ drop ไข่ออกมาให้ไปขายได้ คือเราสามารถขายสัตว์เลี้ยงก็ได้ หรือจะเอาของที่ drop จากสัตว์เลี้ยงเนี่ยอย่างเช่นเนี้ย drop ไข่ใช่ไหมก็เอาไข่ไปขายได้เหมือนกัน และที่สำคัญนะครับสัตว์เลี้ยงยิ่งมีติดสถานะ mutation ต่างๆอะไรเงี้ยหรือจะเป็นอายุเยอะน้ำหนักเยอะก็ยิ่งแพงขึ้นอ่ะอย่างเนี้ยจะเป็นไก่ระดับ legend ก็จะมีความสามารถต่างกันเมื่อกี้ drop ไข่ใช่ไหมแต่ตรงเนี้ยมันมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ drop เป็นไข่มีมงกุฎแล้วก็มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ drop มงกุฎออกมาเลย ก็จะมีราคาสูงขึ้นเนาะ และนอกจากนี้กับอีกหนึ่งสิ่งที่อัปเดตมาคือถ้าสังเกตรอบๆสวนของเราเนี่ยมันจะมีพวกสัตว์เลี้ยงพวกนี้อยู่เว้ย ถ้าเราทำการอุ้มแล้วกลับไปที่ฟาร์มของเราเนี่ย มันจะกลายเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเอง อ่ะวางเลย นี่แล้วน้องหมูตัวนี้ก็กลายเป็นของเราเรียบร้อย แถมมีสถานะด้วยนะ ราคาน่าจะแพงอยู่ ทีนี้เนี่ยถ้าเราเลี้ยงสัตว์นะครับ แล้วก็เราสามารถเอาสัตว์ไปขายได้ สัตว์เลี้ยงยิ่งมีสถานะอายุเยอะตัวใหญ่เนี่ยยิ่งขายแพงอย่างอันนี้ม้าตัวเล็กนะครับก็ ขายได้อยู่ที่หมื่นกว่าๆเห็นไหมน้อยนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย กว่าๆแต่นี่จะเป็นม้าพี่เบิ้มอายุเยอะๆเลย แล้วก็ติดสถานะ mutation ด้วย ติดสถานะ radioactive กับสถานะลม wind นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองขายเดี๋ยวนะ นี่ตัวนี้ ห้าแสนสองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ โคตรต่างอ่ะ ต่างมาก อ่ะ ขโมยก่อน ตัวนี้มีสถานะราคาแพงแน่นอน <laughs> เดี๋ยวเลี้ยงให้โตก่อนแล้วค่อยขายแล้วกันเนาะ ป่นป่นป่น เออจริงๆเราสามารถปล้นสัตว์เลี้ยงของฟาร์มอื่นได้เหมือนกันนะเว้ย ต้องไปจอยแบบพวกเซิร์ฟเวอร์ที่คนรวยๆเขาอะไรเงี้ยแหละ แล้วนอกจากสัตว์เลี้ยงพวกนี้เนี่ยมันจะมีพวก Active Pet ด้วย พวก Active Pet เนี่ยจะเป็นพวกสัตว์เลี้ยงใหม่ๆจากกิจกรรมต่างๆอะไรประมาณนี้ ซึ่งไอตัวพวกนี้เนี่ยเราไม่สามารถขายได้ แต่ว่าจะมีความสามารถพิเศษต่างๆ และแต่ตัวสัตว์เลี้ยงละกันเนาะ ยิ่งระดับดียิ่งความสามารถดีนะครับ ยกตัวอย่างนะครับอาสัตว์เลี้ยงที่พี่ถืออยู่ตัวเนี้ยจะเป็น Thorny Dragon ทุก หกจุดเก้าห้า วินาทีจะทำการวิ่งไปเก็บของให้เราเอง หรือจะเป็นตัว Black Dragon ระดับ Mythical เนี่ยก็จะมีการคำราม และทำให้สัตว์เลี้ยงตัวอื่นติดสถานะ fear ก็คือความหวาดกลัวเนาะก็ขายแพงขึ้น อ่ะนี่ตัวอย่างเห็นไหมจะขายไม่ได้นะครับ เอาง่ายๆนะฮะตัวเกมมันจะแบ่งเป็นพวกสัตว์เลี้ยงที่ฟักไข่จากการซื้อทั่วไปที่เอาแบบไว้มาเอาของหรือเอามาขายอะไรอย่างนี้แหละ แต่พวกสัตว์เลี้ยงกิจกรรมอย่างกิจกรรมไอตัวกิฟฟินเนี่ยที่ผ่านมาหรือจะเป็น Brainrot เนี่ยก็จะเป็น Active Pet ที่แบบว่ามีความสามารถคอยช่วยเหลือฟาร์มต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะ นี่เมื่อกี้นะครับเจ้าไก่ระดับ Mythical ของพี่เนี่ยเขาทำการ drop item มาสองอย่างนะครับ ซึ่งเอาจริงเนี่ยมันโอกาสได้น้อยมากเลยนะ คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไข่มงกุฎ ก็จะเป็นตัวนี้ อ่ะนี่ไข่มงกุฎ อันนี้ก็จะเป็นมงกุฎที่โอกาสแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เว้ย แถมพี่แกติดสถานะ fear ด้วย น่าจะแพงหรือเปล่า ไก่นี่คือลูกรักเลยนะเว้ย ระดับ mythic ที่มีไม่กี่ตัวในฟาร์มพี่ <laughs> ดวงเกลือ อุตส่าห์ฟักมาหลายตัวแล้ว เดี๋ยวลองเอามงกุฎที่ drop มาไปขายดิ rate ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ติดสถานะ fear โอ้ หกหมื่นห้าพัน แล้วอันนี้อ่ะ ไข่มงกุฎ อันนี้ rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดสถานะ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ โคตรต่างเลย <laughs> ต่างมากอ่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูระบบต่อไปดีกว่า ระบบที่โคตรจำเป็น เอ็น พี ซี พี่ล้นคนนี้นะครับ ก็จะมี สาม อย่างให้เราเลือก อย่างแรกเนี่ยจะเป็นซื้อผลไม้ อันสองเป็นซื้อเมล็ด และอันสามซื้อไอเทมนะครับ นี่ยกตัวอย่างพวกผลไม้ บานาน่า กล้วยอะไรเงี้ย ถ้าเราเอาไปวางให้สัตว์เลี้ยงกินเนาะ มันก็จะทำให้สัตว์เลี้ยงไม่หิว แล้วก็จะทำงานใช้ skill ปกติ แต่ถ้าสัตว์เลี้ยงหิวเนี่ยมันก็ไม่ทำอะไรเลย แต่ว่ารู้สึกอายุจะโตอยู่นะ เออตอนนี้มีระบบที่แบบเราสามารถลากแล้วก็กดซื้อทีเดียวด้วยสมัยก่อนแม่งต้องมาซื้อทีละอัน อ่ะนี่คือตัวอย่างผลไม้แล้วก็เดี๋ยวเราไปใช้ให้ดูแล้วกันเนาะ อันที่สองจะเป็นพวก seed pack นะครับ seed pack จะเป็นเมล็ดที่เอาไว้ปลูกซึ่งอันนี้พี่เองไม่เคยปลูกสักครั้งเลยแต่เดี๋ยวเราไปปลูกในคลิปนี้แหละก็จะมีแบบเอ้ยก๊อป Grow a Garden มาเปล่าคืออันนั้นเขาปลูกไว้ขายไงแต่อันนี้เราปลูกไว้ให้สัตว์เลี้ยงกินซึ่งค่อนข้างสำคัญแล้วก็ระบบไอเทมนี่ ไอเทมก็จะมีความสามารถต่างๆแบบค่อนข้างจำเป็นมากอย่างลำโพงเนี่ยทำให้สัตว์เลี้ยงเราโตไวขึ้นแล้วก็ลดความหิวนะครับสำคัญนะสำคัญมากอันละ สองหมื่นห้าพัน ฮีเตอร์เนี่ยก็ช่วยให้ไข่เนี่ยฟักเร็วขึ้นหรือกรณีที่สัตว์เลี้ยงติดแช่แข็งเนี่ยก็ช่วยปลดล็อกแช่แข็งด้วยต่อไปก็ป้ายชื่อนะครับยี่สิบห้าล้านอันนี้ไว้แบบเขียนชื่อให้สัตว์เลี้ยงแล้วก็ป้องกันโดนขโมยเว้ยส่วนอันนี้จะเป็นครีมตัดที่ถ้าสัตว์เลี้ยงตัวไหนมันมีป้ายชื่อเราจะขโมยไม่ได้ใช่ไหมล่ะเราก็ใช้อันนี้ตัดป้ายชื่อออกไปเว้ยเราก็สามารถขโมยได้แต่ราคาแพงนะสามสิบล้านเนี่ยเราต้องไปขโมยตัวแพงๆมาเว้ยและ steal nest ก็คือ nest ไว้ขโมยสัตว์เลี้ยงนั่นเองถ้าสัตว์เลี้ยงตัวไหนไม่มีป้ายชื่อเราก็ไม่ต้องใช้ครีมตัดนะครับก็ขโมยได้เลย เอาจริงราคาแอบสูงอะเนี่ยแต่จริงๆหลังๆแบบนี้เงินก็หาไม่ได้ยากนะครับเพราะว่า ถ้าเราทำสัตว์เลี้ยงติดสถานะแล้วก็อายุเยอะเนี่ยขายได้อย่างแพงเลยอ่ะตอนนี้เอาผลไม้มาวางก่อน วาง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 จริงๆเราสามารถให้โดยตรงก็ได้แต่ถ้าเราวางเนี่ยสัตว์เลี้ยงที่อยู่ใกล้ๆก็จะเดินมากินเองนะครับแบบนี้ นี่น้องๆเดินมาแล้ว เขมือบปึ๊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 บ อร่อย <laughs> อร่อยจัดๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเราวางลำโพงด้วยดีกว่า ลำโพงช่วยให้สัตว์เลี้ยงหิวน้อยลงแล้วก็เติบโตเร็วขึ้นอยู่ไหนวะ เอ๊ะอ๋อนี่นี่นี่ speaker มันก็จะมีวงของมันนะ ไม่ค่อยกว้างสักเท่าไหร่แต่ก็วางหลายอันได้นี่ พวกสัตว์เลี้ยงที่อยู่ข้างในเนี่ยก็จะโตเร็วขึ้นแล้วก็หิวน้อยลงหิวช้ากว่าเดิมอะไรอย่างงี้ พี่ว่าฟาร์มพี่รกไปว่ะเดี๋ยวไอ้พวกม้าอะไรงี้เราขายดีกว่า ทำเงินบ้างทำเงินบ้างช่วงนี้เงินหมุนเวียนไม่พอ <laughs> อ่ะขายไปตัวนี้เอ้ยไม่ดิอันนี้มันซื้อไข่ ม้านี่น่าจะขายได้สักแสนกว่าๆไหมอ่าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันได้อยู่ได้อยู่ ติดสถานะลมไงนี่ขายทั้งหมดทั้งหมดของในตัวก็จะเป็นพวกไอเทมที่ drop จากสัตว์เลี้ยงด้วย สัตว์เลี้ยงมันให้ไอเทมราคาแพงนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวซื้อฮีเตอร์ไหมซื้อฮีเตอร์มารีวิวหน่อยดีกว่าฮีเตอร์ก็จะช่วยแบบฟักไข่แล้วก็ล้างสถานะติดแช่แข็งเผื่อใครไม่รู้นะถ้าสมมติว่ามันมีสภาพอากาศแช่แข็งอะสัตว์เลี้ยงเราจะกลายเป็นน้ำแข็งเว้ย เราใช้ฮีเตอร์เนี่ยเอาออกได้ อ่ะซื้อฮีเตอร์แล้วซื้อไข่มาสักอันหนึ่งแล้วกันเอาเป็นไข่ม้าม้าออกลูกเป็นไข่ <laughs> ทำไมกันนะ ทีนี้ก็วางไข่ไปเลย เอ้ยมันสามสิบวิเหรอ ทำไมมันเร็วขึ้นอ่ะจำได้สมัยก่อนนานมาก แล้วก็วางฮีเตอร์ นี่สังเกต speed ในการลดมันจะเร็วขึ้นแบบชัดเจนเลยนะ คือจำได้ว่าไข่ม้านี่มันก็ใช้เวลาแบบหลักสิบนาทีไม่ใช่เหรอวะ น่าจะมีการปรับใหม่ให้มันดูเล่นง่ายขึ้นหรือเปล่า เอาจริงก่อนหน้าเล่นยากจริงเล่นยากมาก คือกว่าจะฟักไข่สักฟองหนึ่งใช้เวลานานอ่ะ บางอันแม่งหลายชั่วโมงเลย ตอนนี้หลักสิบวิก็โอเคนะ ฟาร์มเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเพลินๆ ออกมาเป็นม้านางฝอยฝอยฝอย ระดับอะไรเนี่ย ระดับ rare แน่นอน อ่า ชัดเจน รู้สึกม้ามันจะเริ่มต้นที่ระดับ rare ป่ะวะ ฟักแต่ละครั้งก็เป็น rare หมดเลย เนี่ย นี่ก็ rare นั่นก็ rare นี่ก็ rare เฮ้ย น่าขายจัง พันสามร้อยกิโล อู้พันหนึ่งร้อยกิโล ขายหน่อยไหม รู้สึกฟาร์มจะมีม้าเกินไปแล้ว เล่นม้าจนพีเลยเนี่ย อ่ะ เอาไปขายหน่อยแล้วกัน เยอะเกิน ช่วงนี้หิวเงินครับ หิวเงิน <laughs> ก่อนหน้านั้นเอาไปถลุงไปเยอะไปหน่อย เอาม้ามาขาย เอาม้ามาขาย ตัวสิบบาทครับพี่ นี่ ม้าติดสถานะ จัดไป โอ้โห โอ้ทำไมแสนสี่วะ ตัวเบลเลอร์เลยนะ ทีนี้ก็ไปดูในระบบทำฟาร์มกันต่อดีกว่าสำหรับระบบนี้นะครับทำฟาร์มเพื่อปลูกเอาไว้ให้สัตว์เลี้ยงกินเท่านั้น ไม่ใช่ไว้ขาย โดยเริ่มจากการที่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ กลางคืนแล้วเหรอ อันนี้เราเตรียมมาเรียบร้อย นี่ เดินเข้าไปแล้วก็มาตรงนี้จ่ายเงินก่อน จ่าย สองหมื่นห้าพัน ในการเปิดสวนเปิดฟาร์ม จ่ายปุ๊บนี่ปลดมาช่องหนึ่งแล้ว ถ้าเราจะเปิดเพิ่มซ้ายขวาก็เสียเงินเพิ่มนะครับ นี่เลยวาง tomato มะเขือเทศ วางไปสามอัน แล้วก็อันนี้คือข้าวโพดจัดไปอีกสองต้นอ่าเรียบร้อยเรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยโอ้อากาศหนาวเอ้ยมันไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกว่าโตเท่าไหร่เว้ย <laughs> แต่น่าจะใช้เวลาไม่นานนะเนี่ย เนี่ยถ้าเปิดช่องเพิ่มก็จ่ายเงินเพิ่ม อันนี้ก็ห้าหมื่นฝั่งนี้ก็น่าจะห้าหมื่นเหมือนกัน วงวงในวงใน ส่วนวงนอกนี่เท่าไหร่เนี่ย น่าจะหลักแสนหรือเปล่านะ วงนอกโอ้สองแสนห้ายังไม่ต้องละกันเนาะ เดี๋ยวไปซื้อเมล็ดมาปลูกเพิ่มหน่อยดีกว่า อ่ะ ปลูกเพิ่มเลย นี่เนี่ยวางไปวางไป ปลูกต้นไม้เพิ่มรัวๆ ทีนี้เดี๋ยวมารอดูตอนต้นไม้โตกันดีกว่านะครับผม เอาว่ะ ออกดอกออกผลแล้ว นี่มะเขือเทศ ส่วนข้าวโพดยังไม่โต เนี่ยถ้าเราได้พวกมะเขือเทศอะไรงี้มาก็เอาไปให้สัตว์เลี้ยงกินได้เลย ประหยัดเงิน จริงๆ ไอสิ่งที่ดีกว่าประหยัดเงินคือปกติบางครั้งถ้าเรามัวรอแต่แบบให้ร้านมัน reset ผลไม้อาหารมาให้สัตว์เลี้ยงเรากินก็อาจจะไม่ทันใจอะไรงี้ ถ้าปลูกเยอะๆน่าจะคุ้มกว่าเว้ยสำหรับระบบปลูกพืชผักผลไม้ก็ประมาณนี้นะครับผมไหนมาดูผลไม้สิ แต่รู้สึกเราจะปลูกผลไม้ได้แบบไม่ได้ดีที่สุดเท่ากับซื้อนะ ซื้อมันจะมีพวก dragon fruit เชอร์รี่ star fruit ที่แบบดีๆด้วย แต่ถ้าปลูกมันไม่ได้ของดีขนาดนั้นอะแต่ก็ช่วยประหยัดของเราได้นะ ช่วยประหยัดได้เยอะเลย ไหนดู seed shop สิ รู้สึกว่า เอาถ้าดีสุดจะเป็น watermelon ก็แตงโม โอ้มันก็ดีระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ดีขนาดนั้นว่ะ อ่ะวางเลยวางวางวางเอาจริงหมดค่าอาหารเยอะพอสมควรนะ <laughs> บางชิ้นนี่แอบแพงอยู่นะ dragon fruit นี่ก็ หกพัน เลยนะ แต่น่าจะลำบากแค่ช่วงต้นแหละช่วง late game ก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นใช่ไหมล่ะ อ่ะทีนี้เรามาดูอีกระบบหนึ่งดีกว่า ระบบนี้จะเป็นระบบที่เราสามารถแต่งสวนทำฟาร์มได้นะครับแล้วก็ทำที่กั้นได้ด้วยค่อนข้างดีตอนนี้ก็จะมีของขายไม่ค่อยเยอะนะอย่างเช่น torch คบเพลิงมีที่กั้นด้วยมีพวกโต๊ะอะไรต่างๆแต่ราคาแพงเอาเรื่องนะเนี่ย lantern โคมไฟหนึ่งล้านซึ่งระบบนี้เนี่ยมันจะกดปุ่มจากทางด้านซ้ายบนชิ้นนี้ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถมาวางของได้เลย โชว์เลยทักษะเด็กบริหารการเงินญี่ปุ่น <laughs> มาทำรั้วดิ ตาเขปเนี่ยแม่งรู้สึกมันเบี้ยวๆไงไม่รู้ นี่เราสามารถปรับตำแหน่งได้ด้วยนะ วางเลย วางต่อกัน มันตรงหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะไม่ตรงแฮะ เดี๋ยวนะ อ่า อันนี้หมุนข้าง โอเค อันนี้ อันนี้ตรง หมุน อันนี้หมุนขึ้นลงได้ด้วย โอ้ เดี๋ยวนะ นี้หมุนข้างให้ตรงเลย สวยอยู่ คือพี่ชอบตรงที่ว่าระบบมันดูแบบ มันคือการทำฟาร์มจริงๆอ่ะที่มันทำหลายอย่าง สำหรับใครต้องการชีวิตแบบแนว slow life ก็มาลองเล่นแบบนี้ได้นะ อันนี้มันจะแคบไปเปล่าวะ <laughs> น่าจะแคบไปนะ ขอเวลาในการจัดสวนจัดฟาร์มแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ อันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวค่อยไปซื้อเพิ่ม วางไปแล้วก็เลื่อนประมาณนี้ เออ เห็นเขาว่าทำไอ้ตรงเนี้ยเราสามารถกั้นสัตว์เลี้ยงได้ด้วย สัตว์เลี้ยงแค่บางตัวนะ ไม่ใช่ทุกตัว ตัว active เนี่ยมันจะกั้นไม่ได้ แต่ตัวพวกสัตว์เลี้ยงทั่วไปเนี่ยสามารถกั้นได้นะครับ อ่ะ เราเอาสัตว์เลี้ยงมาไว้ตรงนี้ แล้วน้องก็น่าจะออกไม่ได้หรือเปล่า น่าจะไม่ได้นะ แต่ว่าสัตว์เลี้ยงกิจกรรมเนี่ยเดินเข้าออกได้ชิลเลย อันนั้นปล่อยมันไปแล้วกัน เอ้ยเนี่ยพี่ว่ามันขังได้เว้ย เพราะโคล่ามันไม่เดินออกเลย อยู่แค่ตรงนี้เฉย เอาจริงก็โอเคนะ แบบว่ากระจุกสัตว์เลี้ยงไว้ตรงนี้ แล้วก็โยนผลไม้ให้มัน <laughs> ทำเป็นคอกอะคอกกั้นไปเลย เออว่ะ ไม่ออกจริงด้วย อันนี้พี่ลองดูมาสักพักละ มันเดินอยู่แค่ในนี้อ่ะ เออ ถือว่าการทำคอกนี่แจ่มจัดเลยเนี่ย น่าสนใจ น่าสนใจ ทีหลังเอาสัตว์เลี้ยงมาไว้ข้างในนี้ให้หมดเลย แม่งเดินรกชิบหายตอนเนี้ย <laughs> อ่ะ โดยรวมระบบสำหรับเกมตอนนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำสัตว์เลี้ยง ฟักไข่ ทำ mutation ขายสัตว์เลี้ยง ปลูกพืช ทำสวน เอาผลผลิตไปให้สัตว์เลี้ยงกิน ทำคอก แต่งบ้าน เต็มไปหมดเลย ระบบเริ่มเยอะ เยอะมากเลย เออคาใจแพนด้าตัวนี้วะ ตัวนี้ใหญ่มากเลยอะอยากขายอะทุกคนว่าแพงไหม ระดับ Legend ติดสถานะสองอย่าง Radioactive กับลม หนัก สองพัน กว่ากิโล สักล้านไหม ขอขอสักล้านนึงได้ไหม เอาใหม่ เอาสักสิบล้านได้ไหม ตัวมันระดับ Legend นะเว้ย เบิ่มๆเลย เดี๋ยวลองขายดิ ต้องรวยอะรวยแน่นอน โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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 ยี่สิบสามล้านเลยเหรอ โอ้ดวงดี ไม่แต่มัน ก็แอบเสียดายนะ มันยังไม่ติดสถานะ fear ของมังกรนะ แต่แบบได้เยอะมากเลยอะ จากเป็นยาจกกลายเป็นคนเริ่มมีตังค์เลย แต่ถึงจะมี ยี่สิบ ล้านก็ยังซื้อไอ้พวกอุปกรณ์ขโมยสัตว์เลี้ยงไม่ได้วะ <laughs> ราคาพี่แกที่แต่ละชิ้น ยี่สิบห้า ล้าน สามสิบ ล้านเนี่ยเอาเรื่องเลย ไว้แบบรอมีโอกาสไปปล้นตัวแพงๆแล้วมารีวิวให้ดูแล้วกันนะฮะ อย่างของแต่งบ้านบางชิ้นก็แพงอยู่นะ อยากได้ lantern อ่ะพี่ว่า ถ้ามี lantern ทำไฟนี่สวยมากเลย ส่วนไข่สัตว์นี่เอาจริงโอกาสเจอไข่แพงๆนี่น้อยมากเลย อย่างไอตัวล่างสุดนี่แทบจะไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอดีกว่า เจออย่างมากสุดก็เป็นหมีแบร์กับโคอาล่า มันมีฮิปโปมาโมหมูเด้งด้วยนะ แต่ก็ไม่เคยเจอเหมือนกันเว้ย อ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันเนาะ มาสอนวิธีการเล่นระบบคร่าวๆที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่เนาะ ถือว่าระบบที่เพิ่มเติมมานี่คือเยอะมากเลยนะ เมื่อเทียบกับคลิปล่าสุดที่ลงไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปละจ้า เอ้ากดอีโมดไม่ได้ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า